เมื่อทางการแพทย์ยังหาคำตอบไม่ได้ ความเชื่อจึงไม่ใช่เรื่องที่งมงาย แต่คือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ผู้เป็นแม่ ที่ไม่ยอมปล่อยมือจากลูกแม้ในวันที่มืดมิดที่สุด และเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์สุดพิศวงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี เพราะจู่ๆอยู่มาวันหนึ่ง ลูกสาวของเจ้าของเรื่องก็เริ่มมีอาการแปลกๆ ลักษณะคล้ายกับคนที่ถูกผีเข้า แถมอาการดังกล่าวเนี่ยยังส่งผลให้เธอต้องนอนพักรักษาตัวเกือบปีเลยนะครับ ทั้งที่แพทย์ก็ไม่สามารถระบุสาเหตุที่ชัดเจนได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า มันอยู่ในร่าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณฟ้า ซึ่งเธอที่ส่งเรื่องนี้เข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกออกมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยประสบการณ์ที่คุณฟ้าส่งเข้ามาในครั้งนี้ มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของเธอเอง ซึ่งเธอขอฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ และก็เช่นเคยครับ โดยความที่เรื่องราวต่างๆที่ผมนำมาถ่ายทอดต่อ มันเป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคล ดังนั้นผมจึงต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2563 คุณฟ้าบอกว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ครอบครัวของเธอก็เหมือนกับครอบครัวธรรมดาทั่วไปนะครับ และหลังจากที่เธอแต่งงานกับคุณจี๊บทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนซึ่งเป็นลูกสาว พวกเขาช่วยกันเลี้ยงดูลูกสาวเพียงคนเดียว ซึ่งมีชื่อว่าน้องฝน จนกระทั่งในปีที่เกิดเรื่อง ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงที่การระบาดของโรคโควิด -19 รุนแรงขึ้น มันก็ส่งผลให้น้องฝน ซึ่งตอนนั้นอายุ 13 ขวบ และกำลังเรียนอยู่ชั้นม.1 ต้องเปลี่ยนมาเรียนออนไลน์ทั้งหมด ซึ่งเวลานั้นคุณฟ้าก็วุ่นมากๆเลยนะครับ ที่จะต้องจัดการในหลายๆ อย่าง ตั้งแต่การหาโน้ตบุ๊ก ดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆ ไปจนถึงการจัดตารางเวลาให้ลูก บางวันก็ยังต้องพาน้องฝนไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนตามระบบ นั่นจึงทำให้ชีวิตประจำวัน มันเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความกังวล หลังจากที่ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว กิจวัตรใหม่มันก็ได้เริ่มขึ้น เพราะช่วงเวลากลางวันหากน้องฝนไม่ได้ไปโรงเรียน เธอก็จะต้องไปเล่นอยู่ที่ทำงานของคุณจี๊ฟ แต่แล้วเพียง1สัปดาห์ก่อนวันเปิดเทอมเลื่อนชั้น น้องฝนก็เริ่มมีอาการแปลกๆคล้ายกับเป็นหวัด แต่เธอกลับไม่ได้มีน้ำมูก และด้วยความเป็นห่วง ประกอบกับกลัวว่าลูกจะติดโควิด คุณฟ้าจึงรีบไปซื้อชุดตรวจมาตรวจให้ลูกทันที แต่ผลที่ออกมามันกลับไม่พบเชื้อ ในช่วงนั้นพอตกดึก อาการของน้องฝนก็จะรุนแรงมากขึ้นนะครับ เธอมีอาการปวดหัว มีไข้อ่อนๆ ร่างกายของน้องดูอ่อนแรง ไม่อยากทานอาหารแล้วก็อยากนอนทั้งวัน จนคุณฟ้าต้องคอยให้ยาลดไข้ พอไข้ลดลงก็เหมือนว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่พอตกช่วงเย็นหรือว่าค่ำ อาการเหล่านี้มันก็จะกลับมาเป็นอีกครั้ง วนซ้ำอยู่อย่างนั้นวันแล้ววันเล่า จนผู้เป็นแม่อย่างคุณฟ้าเริ่มใจคอไม่ค่อยดี ผ่านไป3วันทางคุณฟ้าที่ทนเห็นลูกป่วยต่อไปไม่ไหว โดยความกลัวว่าน้องจะเป็นไข้เลือดออก เธอจึงพาน้องฝนไปตรวจเลือด ซึ่งผลตรวจที่ออกมาก็ปกติดีนะครับ หมอทำแค่เพียงแนะนำให้พักผ่อนแล้วก็กลับบ้าน แต่แม้ผลตรวจจะไม่พบสิ่งผิดปกติ ในทุกคืนน้องฝนกลับยังคงมีไข้อ่อนๆเหมือนเดิม จนเวลาล่วงเลยไป7วัน คุณฟ้าก็พาลูกไปเจาะเลือดตรวจซ้ำอีกครั้ง ทว่าผลมันก็ยังคงออกมาปกตินะครับ ทางคุณฟ้าที่ยังคงต้องออกไปทำงานนอกบ้าน ก็ตกอยู่ในสภาพจิตใจที่เต็มไปด้วยความกังวล เธอเอาแต่คิดถึงเรื่องการป่วยของลูกสาว ซึ่งในช่วงนั้นน้องก็ยังคงอาการทรงตัว และไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยสักนิด หลังจากที่คุณฟ้าเคลียร์ภารกิจเรื่องงานต่างๆเสร็จ และกลับมาถึงบ้านในช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่ม ทันทีที่เธอก้าวเท้าเข้าบ้าน เธอก็ได้ยินเสียงคล้ายกับคุณจี๊บกำลังดุลูกสาว เสียงที่ได้ยินเต็มไปด้วยความเครียด เหมือนเขากำลังบังคับให้ลูกไปอาบน้ำ แต่น้องกลับดื้อและไม่ยอมทำตาม ทั้งที่วันพรุ่งนี้ก็กำลังจะเป็นวันเปิดเทอมวันแรกอยู่แล้ว เมื่อคุณฟ้าเห็นว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียด เธอจึงเข้าไปบอกกับสามีว่าเดี๋ยววันนี้จะขอดูแลลูกเอง สามีที่ได้ยินอย่างนั้น ก็เดินแยกตัวเข้าไปในห้องนอนอีกห้องหนึ่งด้วยความหัวเสีย และทิ้งให้คุณฟ้าอยู่กับลูกตามลำพัง เธอเริ่มเข้าไปพูดกับลูกด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน และบอกให้รีบไปอาบน้ำ เพราะวันพรุ่งนี้จะต้องไปโรงเรียนแล้ว ดังนั้นเราก็ต้องเข้านอนเร็วๆ ฝั่งของน้องฝนก็รับคำตามปกตินะครับ แต่ไม่ว่าคุณฟ้าจะเดินวนไปดูกี่ครั้ง ลูกสาวก็ยังไม่ยอมไปอาบน้ำสักที จนกระทั่งเวลาล่วงไปถึง4 ทุ่ม คุณฟ้าก็เห็นว่าลูกเริ่มเดินเข้าไปในห้องน้ำบ่อยผิดปกติ ทางคุณฟ้าที่ชะเง้อมองตามไป ก็เห็นว่าลูกสาวเดินเข้าไปภายในห้องน้ำแล้วก็ยืนพิงกำแพงอยู่นิ่งๆ คล้ายกำลังนึกไม่ออกว่าตัวเองเข้ามาทำอะไร ก่อนที่จะเดินกลับออกมาที่เตียง แล้วก็ลุกเดินกลับไปใหม่ วนซ้ำอยู่อย่างนั้นเกือบ10 รอบ หลังจากที่น้องฝนเดินกลับมาที่เตียงได้สักพักหนึ่ง อยู่ดีๆเธอก็ยกมือขึ้นตบแก้มตัวเองจนเกิดเสียงดัง ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมาเรียกแม่เสียงสั่น พร้อมกับบอกให้แม่เข้ามากอดหนูหน่อย คุณฟ้าที่ได้ยินอย่างนั้นก็รีบเข้าไปกอดลูกสาวนะครับ พร้อมกับปลอบโยนว่าไม่เป็นไร หากไม่สบายก็ไม่ต้องอาบหรอก เข้านอนไปเลยก็ได้ ซึ่งคืนนั้นทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะสงบลง แต่คุณฟ้ากลับจำได้แม่นเลยนะครับ ว่ามันเป็นคืนสุดท้ายที่ลูกสาวของเธอยังพอมีสติที่จะเรียกเธอว่าแม่อย่างเคย กลางดึกของคืนเดียวกัน ในช่วงเวลาราวๆ ตี 2หลังจากที่คุณฟ้าเพิ่งงีบหลับไปได้ไม่นาน เธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียง คล้ายกับมีใครสักคนขูดอะไรบางอย่าง ก่อนที่มันจะตามมาด้วยเสียงกระแทกเป็นจังหวะสลับกัน ราวกับว่าตอนนั้นมีใครกำลังเดินอยู่บนที่นอนข้างๆ แล้วในจังหวะที่กำลังงัวเงีย เธอก็ได้ยินเสียงบ่นพึมพำแต่กลับจับใจความของคำพูดที่ได้ยินไม่ได้ และด้วยสัญชาตญาณของคนเป็นแม่ คุณฟ้าจึงรีบลุกขึ้นไปเปิดไฟ ก่อนที่เธอจะเห็นว่าตอนนั้นน้องฝนกำลังดิ้นตัวอยู่ในท่าทางแปลกๆ คล้ายกับคนที่หัดว่ายน้ำในท่าผีเสื้อ และเสียงที่มันดังอยู่ภายในห้อง ก็มาจากการที่ขาของลูกสาวตีไปมาอยู่บนเตียง หลังจากนั้นน้องก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วกระโดดขึ้นลงพร้อมกับขว้างปาสิ่งของที่สามารถคว้ามาหยิบจับได้ในมือ เธอเริ่มพูดจาไร้เหตุผลว่าโลกใบนี้ไม่น่าอยู่ ทุกคนควรตายไปให้หมด ไปอยู่นอกโลกสวยงามกว่า เมื่อได้ยินเช่นนั้น คุณฟ้าก็รีบถามกลับไปเสียงสั่นนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอลูก ทำไมลูกตะโกนออกมาแบบนี้ แต่น้องฝนที่ถือหมอนข้างอยู่ กลับเหวี่ยงมันฟาดไปมาอยู่ในอากาศ ซึ่งการกระทำดังกล่าวมันก็โดนตัวคุณฟ้าเต็มๆเลยนะครับ ก่อนที่คุณฟ้าจะพยายามเข้าไปห้ามลูก แล้วบอกว่านี่คือแม่เองนะลูก อย่าขว้างของแบบนั้นสิ แล้วจู่ๆลูกสาวก็หยุดชะงัก ดวงตาเหม่อลอยผ่านใบหน้าของคุณแม่ไป พร้อมกับพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า เธอไม่ใช่ลูก โลกใบนี้ไม่น่าอยู่ และทุกคนต้องออกไปจากที่แห่งนี้ให้หมด สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นส่งผลให้คุณฟ้าจิตตกอย่างหนัก ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัว คือถ้าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ไม่ใช่ลูกของตน แล้วจิตแท้ๆของลูกตัวเองหายไปอยู่ที่ไหน เพราะที่ผ่านมาลูกสาวก็ไม่เคยมีพฤติกรรม หรือว่าอาการเช่นนี้มาก่อนเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เธอจะคิดย้อนกลับไป ว่าตั้งแต่ช่วงที่ไปฝากลูกไว้กับที่ทำงานสามี ลูกอาจจะไปเจออะไรแปลกๆมา หรือเผลอไปโดนลมเพลมพัดเข้าโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า โดยที่ตอนนั้นคุณฟ้าก็เริ่มตกใจจนทำอะไรไม่ถูกนะครับ เธอยอมรับเลยว่าตัวเองไม่มีสติ แล้วก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆว่าตอนนี้เธอควรทำอย่างไร ยิ่งคิดว่าลูกตัวเองอาจจะถูกผีเข้าหรือว่าโดนคุณไสยความกลัวก็ยิ่งกัดกินหัวใจ แต่ลึกๆแล้วอีกเสียงในหัว ก็ยังคอยย้ำว่านี่คือลูกสาวของตัวเอง และตอนนี้ลูกกำลังไม่สบายอยู่ เมื่อตั้งสติอยู่สักพัก คุณฟ้าก็รีบไปหยิบสร้อยพระมาคล้องคอให้ลูกนะครับ ตามความเชื่อที่เธอเคยได้ยินมา ว่าถ้าหากถูกผีเข้าเนี่ย พระจะได้ช่วยให้วิญญาณสงบลง แต่แม้จะทำไปเช่นนั้นแล้ว น้องฝนเธอก็ยังมีอาการอาละวาด แล้วก็ตะโกนเสียงดังไม่หยุด จนในที่สุดคุณฟ้าก็จำใจต้องเดินออกมาจากห้อง เพื่อไปปลุกสามีให้เข้ามาช่วย เพราะเธอไม่อาจรับมือกับสถานการณ์นี้ได้แค่เพียงลำพัง และเมื่อคุณจี๊ฟเข้ามาภายในห้อง เขาก็รีบเข้าไปกอดเพื่อล็อกตัวลูกสาว ที่กำลังดิ้นตัวอาละวาดเอาไว้แน่น แม้น้องฝนตอนนั้นจะพยายามดิ้นขัดขืน แต่ก็ไม่อาจต้านทานแรงของคุณพ่อได้ ก่อนที่อาการของเธอจะค่อยๆสงบลง ทว่าเสียงกรีดและการตะโกนที่ฟังไม่รู้เรื่อง ก็ยังคงถูกเปล่งออกมาอยู่เป็นระยะ ด้วยความร้อนใจ คุณฟ้าจึงใช้โอกาสนั้น ออกมากดโทรศัพท์เพื่อเรียกรถโรงพยาบาล ก่อนที่เจ้าหน้าที่ปลายสายจะบอกให้เธอใจเย็น พร้อมกับอธิบายว่าถ้าเด็กยังอาละวาดอยู่ ก็อาจจะไม่สามารถตรวจดูอะไรได้ บางทีอาจจำเป็นต้องใช้ยาระงับประสาท และถ้าหากดิ้นมากเกินไปก็ต้องถูกมัดตัวไว้กับเตียง เพื่อรอจิตแพทย์ที่มาเข้าเวรตรวจในตอนเช้า พอได้ยินเช่นนั้นคุณฟ้าก็รับไม่ได้นะครับ เธอจึงตัดสินใจที่จะไม่ให้รถมารับ แล้วพอลูกสาวของเธอเริ่มสงบลง เธอก็ให้ลูกนอนพักผ่อนต่ออยู่ที่บ้าน ตลอดทั้งคืนคุณฟ้าก็คอยดูแลลูกอยู่ไม่ห่างเลยนะครับ ก่อนที่เธอจะสังเกตอาการของน้องฝน ว่ามันจะเริ่มรุนแรงตอนราวๆ ตี 2แล้วค่อยๆสงบลงเมื่อใกล้ช่วง ตี 4พอเช้าวันถัดมา คุณฟ้าก็รีบอาบน้ำแล้วเตรียมพาลูกไปที่โรงพยาบาลทันที แต่สิ่งที่มันทำให้เธองงนั่นก็คือ น้องฝนกลับมาดูร่าเริง แจ่มใส แล้วก็ไม่มีอาการโวยวายเหมือนเมื่อคืนเลยแม้แต่น้อย ในระหว่างนั้น คุณฟ้าก็พยายามให้ลูกสาวดื่มน้ำมากๆ เพราะตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมา น้องแทบจะไม่ได้ดื่มอะไรลงท้องเลยสักนิด แต่ไม่ว่าน้ำจะเข้าปากมากแค่ไหน เด็กกลับไม่ยอมกลืนลงคอ และปล่อยให้น้ำไหลออกมาจากมุมปากอย่างผิดปกติ เมื่อพาน้องฝนออกมาจากห้องนอน ลูกก็เดินหาพ่อพร้อมกับกางแขนเข้าหา คล้ายกับอยากให้คุณพ่อกอด ทางคุณฟ้าที่เห็นอย่างนั้น ก็รีบบอกให้สามีอุ้มลูกขึ้นรถไปที่โรงพยาบาล พอมาถึงโรงพยาบาลคุณจี๊บก็อุ้มลูกขึ้นไปนั่งรถเข็น ก่อนที่พยาบาลจะเข้ามาถามชื่อ แต่น้องกลับไม่ยอมตอบคำถาม แล้วเอาแต่นั่งฮัมเพลงโยกตัวไปมาเหมือนกับคนอารมณ์ดี ระหว่างที่รอหมอตรวจ น้องฝนเธอก็มีอาการพูดจาอยู่คนเดียว โวยวายสลับกับโยกตัวอยู่ตลอดเวลา ทางคุณฟ้าที่เห็นอย่างนั้นเธอก็กลัวว่าลูกจะป่วยทางจิตจริงๆนะครับ จนกระทั่งแพทย์เข้ามาซักถามอาการ แล้วท้ายที่สุดแพทย์ก็สรุปผลว่าน้องฝน มีความผิดปกติในระบบประสาทและสมองจำเป็นต้องแอดมิดนอนอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อทำการรักษาอย่างละเอียด ทั้งการทำ CT สแกน MRI แล้วก็เจาะน้ำไขสันหลัง เพื่อตรวจเพิ่มเติมอีกหลายรายการ เบื้องต้นแพทย์สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคสมองอักเสบ ก่อนที่จะซักประวัติอย่างละเอียดอีกครั้ง ตั้งแต่เรื่องการเสพยา ยาที่ใช้ประจำตัว การถูกสัตว์กัดหรือว่าถูกข่วน ประวัติการมีเพศสัมพันธ์ ไปจนถึงโรคเกี่ยวกับสมองในครอบครัว ทุกคำถามที่แพทย์ทำการทดสอบ คุณฟ้าเธอก็สามารถตอบได้เกือบหมดเลยนะครับ ยกเว้นก็แต่เพียงข้อเดียวคือเรื่องของการถูกยุงกัด เพราะเธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าในช่วงที่คุณจี๊บพาลูกไปช่วยฟันต้นไม้ที่มันขึ้นรกอยู่รอบๆบ้าน น้องฝนเธอถูกยุงกัดมาหรือไม่ นอกจากนี้อาการของลูกก็ยังมีความผิดปกติอื่นรวมด้วย เช่นการพูดคุยคนเดียว ซึ่งในตอนแรกคุณฟ้าก็เข้าใจว่าเธออาจจะใส่หูฟังคุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อน แต่เมื่อสังเกตอาการดีๆกลับพบว่ามันไม่ใช่ รวมไปถึงบางครั้งลูกก็ยังมีพฤติกรรม ที่อ่านเขียนภาษาประหลาดคล้ายกับภาษาต่างดาว แพทย์พยายามซักถามประวัติเชิงลึกมากขึ้น แต่ด้วยความที่คุณฟ้า เธอไม่รู้รหัสโทรศัพท์ของลูก เธอจึงโทรไปสอบถามจากเพื่อนของน้องฝน จนกระทั่งภายหลังต่อมา จากข้อมูลเบื้องต้นก็ทำให้ทราบ ว่าลูกของเธอมักจะบ่นอยู่กับเพื่อนเสมอ ว่ามีอาการปวดหัวอยู่เป็นระยะ หลังจากนั้นคุณฟ้าก็ทำได้แค่เพียงนั่งรอ ให้แพทย์จัดการส่งตัวลูก เข้าไปรักษาอยู่ที่วอร์ดเด็กรวม ซึ่งภายในห้องก็จะมีเตียงทั้งหมด 8 เตียง ที่แบ่งออกเป็นล็อกๆ และวันนั้นก็จบลงด้วยการที่น้องฝนถูกจับนอนให้น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาล เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงตี 2ถึงตี 4ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดิมที่อาการของลูกสาวกำเริบ น้องฝนเธอก็จะเริ่มมีอาการอีกครั้ง ลมหายใจของเธอจะดังถี่แรงขึ้นอย่างผิดปกติ คุณฟ้าสะดุ้งตื่นขึ้นมาเห็นลูกกระสับกระส่าย ก่อนที่ลูกจะเริ่มตะโกนและพูดจาเพ้อเจ้อ พร้อมทั้งใช้เท้าถีบลูกกรงเตียงอย่างแรง จนมันเกิดเสียงดังและส่งผลให้ผู้ป่วยเด็กคนอื่นๆ พากันตื่นขึ้นมาดูหมดทั้งห้องเลยนะครับ คุณฟ้าพยายามเข้าไปปลอบลูกสาว พร้อมกับกล่าวขอโทษผู้ปกครองคนอื่นๆ ที่เข้ามานอนเฝ้าไข้ลูกเช่นกัน เพราะอาการของน้องฝนมันดำเนินอยู่อย่างนั้นนานเกือบครึ่งชั่วโมง ก่อนที่พยาบาลจะเข้ามาฉีดยากล่อมประสาท หลังจากนั้นอาการจึงค่อยๆสงบลง พอวันถัดมาโรงพยาบาลก็ตัดสินใจส่งตัวน้องฝน ไปยังโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งที่มีเครื่องมือพร้อมกว่า โดยพยาบาลท่านหนึ่งก็เล่าให้คุณฟ้าฟังว่า ในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีเด็กที่มีอาการในลักษณะเดียวกันนี้ ถูกส่งตัวไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้น ดังนั้นจากการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอในต่างจังหวัด คุณฟ้าก็ต้องเดินทางเข้ามายังกรุงเทพ และด้วยความที่สามีก็ติดงาน เขาจึงจำเป็นต้องขับรถตามมาทีหลัง เมื่อเดินทางมาถึง ลูกสาวก็ถูกนำตัวไปทำซีทีสแกน เจาะเลือด เจาะน้ำไขสันหลัง และได้รับยาฆ่าเชื้อก่อนรอผลตรวจ ระหว่างรอเคลื่อนย้ายลูกสาวไปยังห้องผู้ป่วย น้องฝนเธอก็มีอาการผุดลุกผุดนั่ง ดิ้นตัวไม่หยุด จนต้องมีการรัดมือรัดเท้าไว้กับเตียง และเมื่อมาถึงที่ห้องผู้ป่วย พยาบาลก็เข้ามาติดสายต่างๆเพื่อวัดคลื่นสมอง โดยตอนนั้นแพทย์เจ้าของไข้ก็ได้อธิบายว่าต้องการตรวจดูว่ามีอาการชักร่วมด้วยหรือไม่ และสมองส่วนใดกำลังทำงานผิดปกติ เพื่อที่เขาจะได้วางแผนการรักษาได้อย่างตรงจุด ตลอด2คืนแรกที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งใหม่ น้องฝนเธอก็มีอาการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เธอมีไข้และหายใจหอบแรง โวยวายสลับกับสงบอยู่เป็นช่วงๆ จนแพทย์ต้องเข้ามาให้ยานอนหลับ บางช่วงที่เธอดิ้นตัวแรง ก็ต้องมัดข้อมือเอาไว้เพื่อไม่ให้ดึงสายต่างๆออก แม้กระทั่งตอนที่ทำหัตถการ ก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่ถึง4คนให้เข้ามาช่วยกันจับตัว จนมาถึงวันที่3น้องฝนเธอก็บอกกับแม่ของเธอว่าเธอง่วง คุณฟ้าจึงบอกให้ลูกนอนพัก แต่น้องกลับบอกว่าหนูนอนไม่หลับ หนูเหนื่อย หนูอยากนอน จากนั้นก็เริ่มเผลอถึงใครบางคนที่ชื่อว่าเนียน บางก็บอกว่าห้ามไปทางนั้นนะ มันมีบ่อน้ำอยู่แล้วมันอันตราย คุณฟ้าที่ไม่รู้ว่าลูกกำลังหมายถึงอะไร ก็ได้แต่เข้าไปปลอบ ลูบแขน นวดมือ ลูกของเธอจึงสามารถหลับได้ในช่วงเวลาสั้นๆ คุณฟ้าบอกว่าตลอด10วันในการรักษาตัว น้องฝนเธอก็ยังมีอาการเดิมซ้ำๆ ทั้งไข้ขึ้นสูง หอบหายใจแรง แถมบางคืนอาการก็ยิ่งดูรุนแรงมากขึ้น หัวใจของเธอเต้นเร็วจนเครื่องวัดชีพจร ดีดขึ้นไปถึง 160 ครั้งต่อนาที และทุกครั้งที่เห็นอย่างนั้น คุณฟ้าก็ต้องตาหลีตาลานรีบไปตามพยาบาลให้เข้ามาดู พอพยาบาลมาถึง ลูกก็มักจะกรีดร้องออกมา และช่วงหลังของการรักษา น้องฝนเธอก็ไม่สามารถทานข้าวได้เอง และต้องใช้สายยางให้อาหารทางจมูก หลังจากเริ่มให้อาหารผ่านสายยางครบสัปดาห์ อาการของน้องกลับทรุดหนักมากกว่าเดิม น้องฝนเริ่มมีเลือดออกตามอวัยวะ ทั้งเลือดกำเดาแล้วก็เลือดในช่องท้อง แพทย์ต้องทำการล้างท้องอยู่บ่อยครั้ง ก่อนที่อาการจะลุกลาม จนเธอไม่สามารถปัสสาวะออกมาได้ และจำเป็นต้องสวนสายปัสสาวะ เนื่องจากมีเลือดปนออกมาตลอด บางครั้งก็เป็นเลือดสดๆ จนเกิดการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะและต้องเพิ่มยาฆ่าเชื้อ มีคืนหนึ่งในช่วงเวลาประมาณตี 3อาการของน้องฝนก็กำเริบหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เธอมีเลือดออกจำนวนมากจนไม่แน่ชัดว่ามันเป็นเลือดกำเดาหรือว่าเลือดที่ออกมาจากกระเพาะอาหารซึ่งพยาบาลก็ต้องใช้เครื่องดูดเลือดและมันก็ออกมาเกือบครึ่งลิตรเลยนะครับคุณฟ้าที่ทนเห็นลูกเจ็บปวดไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาด้วยความสงสารขณะที่สามีก็ได้แต่คอยปลอบอยู่ไม่ห่าง จนช่วงหลังๆแพทย์ก็เริ่มเป็นห่วงสุขภาพจิตของผู้ที่เป็นแม่เพราะเธอมีความเครียดสะสมและแทบจะไม่ได้นอนอย่างเต็มอิ่มมาเป็นสัปดาห์แล้ว คุณฟ้าบอกว่าในตอนนั้นทั้งวันลาของเธอกับสามีและวันลาป่วยที่โรงเรียนของลูกมันก็หมดไปตามกำหนดแต่แพทย์ก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ชัดว่าการรักษาจะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ และบอกแค่เพียงว่าเคยมีผู้ป่วยลักษณะเดียวกันต้องนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลยาวเกือบ2 ปีทางคุณฟ้าและสามีจึงตัดสินใจให้ลูกตัวเอง drop เรียนถึง1 ปีเต็มและทั้งคู่ก็วางแผนสลับกันมาเฝ้าแม้อาการของน้องฝนจะดูทรงตัวซึ่งแพทย์ก็บอกว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับที่สามารถพาน้องมารักษาได้อย่างทันท่วงที มีหลายคืนที่คุณฟ้าเฝ้าอยู่เพียงคนเดียวแล้วเห็นว่าลูกมีอาการตาเหลือกคือเหลือกจนเห็นแค่เพียงตาขาวพร้อมกับพูดซ้ำๆว่าเนียนอย่าไปทางนั้นและจากเด็กสาวที่เคยมีน้ำหนักประมาณ45กิโลก็ซูบผอมลงจนเหลือแค่เพียง37กิโลเท่านั้น ซึ่งมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณจี๊บพอจะมีเวลาว่างเขาจึงบอกให้คุณฟ้ากลับบ้านไปพักผ่อนอยู่ที่ต่างจังหวัดสัก 2-3 คืนเพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นตัว คุณฟ้าจึงมีโอกาสได้กลับบ้านมาพัก และด้วยความตั้งใจที่อยากจะทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้ลูกสาวเธอจึงไปพบกับเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งซึ่งท่านก็ตรวจดูดวงชะตาของลูกสาวให้แล้วบอกว่าลูกมีเคราะห์จึงทำให้ไม่สบายแต่ตอนนี้ยังทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ไม่ได้เพราะเด็กยังมีแม่ซื้ออยู่ก่อนที่พระท่านจะแนะนำให้ไปทำบุญกับพระปางปราบมารแทนแล้วท่านก็มอบท้าวเวสสุวรรณองค์เล็กให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในช่วงนั้นคุณฟ้าก็ทำบุญตามคำแนะนำของพระท่านทุกประการเลยนะครับ แถมในช่วงเวลาเดียวกันเธอก็ยังได้เดินทางไปยังวัดอีกแห่งที่ตั้งอยู่ติดกับริมน้ำแล้วก็มีโอกาสได้นำน้ำมนต์ติดตัวกลับมาด้วย แม้จะยังไม่แน่ชัดว่าสิ่งใดสามารถช่วยลูกของตัวเองได้จริงแต่สำหรับคุณฟ้าแล้วอะไรที่พอมีหวังเธอก็พร้อมที่จะทำ กระทั่งคุณฟ้ากลับมาเฝ้าลูกอีกครั้งในคืนนั้นน้องฝนเธอนอนหลับตาแต่ริมฝีปากก็ยังคงพึมพำเบาๆตลอดตัวคุณฟ้าเองก็ได้แต่ภาวนาในใจ ว่าขอให้ลูกได้นอนหลับสนิทสักคืนหน่อยเถอะ ก่อนที่เธอจะเปิดบทสวดชินบัญชรคลอเบาๆแต่เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงตี 3น้องฝนเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาโวยวายอีกครั้งโดยการหันมาพูดกับแม่ด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าแม่เชื่อฝนสิที่นี่มีผีร้ายนะโมพุทธยะหยุดมันไม่ได้หรอกฆ่ามันเลยตัดหัวมันเลย คุณฟ้าที่เห็นท่าไม่ดีก็ตัดสินใจเรียกพยาบาลนะครับแล้วเธอก็แอบนำน้ำมนต์ที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยเอามาผสมกับน้ำเปล่าให้ลูกดื่มแม้จะใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงกว่าที่น้องฝนเธอจะค่อยๆสงบลงซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้นทั้งครอบครัวของคุณฟ้าและสามีต่างก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับฝั่งแม่ของสามีท่านก็ลุกขึ้นมาใส่บาตรทำบุญทุกเช้าอย่างไม่ขาดส่วนแม่ของคุณฟ้าก็ไปสวดมนต์ที่วัดทุกวันและถวายเทียนต่อชะตาให้แก่หลานนอกจากนี้คุณจี๊บเขาก็ไปขอพรกับเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรจนเวลาผ่านไปประมาณ 4-5 เดือนกว่าๆอาการของลูกสาวก็เปลี่ยนจากการโวยวายรุนแรงกลายมาเป็นคนเงียบๆเธอแทบจะไม่พูดไม่จากับใครบางครั้งก็พูดตะกุกตะกักบางครั้งก็พูดประโยคแปลกๆกับแม่ว่าแม่จะแม่มาหาหนูหน่อยนะหนูจะเกิดแล้วหนูรอถ้าไม่มาหนูเกิดไม่ได้เมื่อต้องนอนรักษาตัวเป็นเวลานานๆร่างกายของน้องฝนก็ผอมลงอย่างเห็นได้ชัดคุณฟ้าต้องเริ่มทำกายภาพบำบัดหัดให้ลูกเดินใหม่อีกครั้งจนกระทั่งแพทย์เห็นว่าอาการทุเลาลงจึงอนุญาตให้น้องกลับบ้านได้โดยในช่วงแรกที่กลับมาอยู่บ้านเนี่ยน้องฝนเธอก็ตามแม่ติดเป็นเงาเลยนะครับไม่ว่าคุณฟ้าจะเข้าห้องน้ำหรือว่าทำอะไรลูกสาวก็ไม่ยอมอยู่คนเดียวเลยสักครั้งพอคนที่บ้านเข้ามาถามว่าตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่เธอก็จะตอบว่าตอนนี้3 ขวบพร้อมกับแสดงพฤติกรรมสมกับวัยตามที่เธอพูดออกมาไม่มีผิดคุณฟ้าบอกว่าในบางช่วงลูกสาวของเธอก็มีพฤติกรรมแปลกๆคือหยิบทุกอย่างที่ขวางหน้ามาเข้าปากแม้แต่ขวดแอลกอฮอล์ล้างแผลน้องก็เกือบจะยกมันขึ้นมาดื่มถ้าไม่มีใครเข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันจนมันทำให้คุณฟ้าต้องคอยเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันยาที่ต้องกินในแต่ละวันเนี่ยก็มีมากจนเกือบจะ50 เม็ดเลยนะครับและเมื่ออาการดีขึ้นอีกระยะลูกสาวก็เริ่มบอกว่าตัวเองอายุ7 ขวบแถมตอนนั้นน้องก็กินเก่งมากๆจนน้ำหนักตัวเนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึง60 กิโลกรัมซึ่งแพทย์เขาก็อธิบายว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากการใช้ยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์น้ำหนักที่พุ่งขึ้นจึงทำให้น้องมีอาการผิวแตกหลังจากที่กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านสลับกับการไปทำกายภาพบำบัดอยู่ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอจนครบระยะเวลา9 เดือนอาการของน้องฝนก็ดีขึ้นจนเกือบกลับมาเป็นปกติเหลือแค่เพียงอาการหลงๆลืมๆและความจำที่ยังไม่ค่อยดีนักทุกวันนี้เมื่อคุณฟ้าถามว่าอายุเท่าไหร่ลูกสาวก็จะตอบอย่างชัดเจนว่าตัวเองเนี่ย13 ขวบแล้วและเมื่อมีโอกาสได้พูดคุยกับลูกเป็นเรื่องเป็นราวคุณฟ้าจึงถามว่าจำช่วงก่อนที่จะป่วยได้ไหม ซึ่งน้องก็บอกว่าจำได้แต่จำได้ไม่หมดนะครับรู้แค่เพียงว่าตอนที่ไปที่ทำงานพ่อเนี่ยเธอรู้สึกปวดหัวมากๆจนต้องฟุบนอนไปกับโต๊ะ จากนั้นก็หลับยาวแล้วจำอะไรไม่ได้อีกเลยคล้ายกับคนที่นอนหลับอยู่ในความฝันอันแสนจะยาวนานจนวันหนึ่งก็รู้สึกตัวเหมือนกับว่าตัวเองอยู่ในท้องแม่อึดอัดอยากตื่นอยากกินข้าวอยากพูดคุยซึ่งมันก็คือทั้งหมดที่น้องจำได้ในเวลาที่ตัวเองป่วยอยู่ คุณฟ้าบอกว่าสาเหตุที่เธอส่งเรื่องนี้เข้ามาก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ทุกคนที่กำลังเผชิญกับความเจ็บป่วยของลูกขอเพียงแค่อย่ายอมแพ้ไม่ว่าจะต้องสู้กับโรคภัยไข้เจ็บอะไรหรือแม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นก็ตามเพราะสำหรับคนที่เป็นพ่อแม่แล้วการยืนหยัดอยู่ข้างลูกมันคือพลังที่ยิ่งใหญ่เสมอ และหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณฟ้าส่งเข้ามาจบ แม้สุดท้ายจะยังไม่ได้ข้อสรุปว่าสาเหตุที่ทำให้น้องฝนป่วยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรกันแน่แต่อย่างน้อยๆเรื่องนี้มันก็ทำให้ตัวผมเองเข้าใจถึงหัวอกของคนเป็นแม่มากขึ้นเลยนะครับ ส่วนเรื่องของแม่ซื้อเนี่ยในความเชื่อของไทยโบราณมักมองว่าแม่ซื้อเป็นผู้ที่คอยคุ้มครองเด็กหรือเป็นวิญญาณของผู้เฝ้าดูแลเด็กมาตั้งแต่เกิดคอยปกปักรักษาไม่ให้สิ่งไม่ดีมารบกวนโดยเฉพาะเด็กเล็กที่เชื่อกันว่ายังดวงอ่อนจึงมักจะมีพิธีกรรมหลายๆอย่างที่ผู้ใหญ่จะทำเพื่อให้เด็กอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็มีข้อห้ามเรื่องการแก้เคราะห์หรือว่าตัดกรรมเพราะมีความเชื่อว่าเด็กที่ยังมีแม่ซื้ออยู่เนี่ยหากไปทำพิธีที่กระทบกับดวงมากเกินไปอาจจะกลายเป็นการรบกวนผู้คุ้มครองหรือทำให้เด็กยิ่งเปราะบางต่อสิ่งลี้ลับ นั่นจึงอาจจะเป็นเหตุผลที่พระท่านได้บอกเอาไว้ว่าตอนนี้ยังทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ไม่ได้ และถ้าหากว่าชาวเล่าไปหลอนไปท่านใด มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องแม่ซื้อแล้วก็ยังไงก็ลองแบ่งปันข้อมูลของท่านเข้ามาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ผมมีช่องเล่าคดีเด็ดๆมาแนะนำอีกช่องหนึ่งนะครับ พอดีเป็นของน้องๆทีมงานเล่าไปหลอนไปนี่แหละครับ คือน้องเขาตั้งใจทำกันมากๆกับช่องที่มีชื่อว่าสัพพาเรื่องเล่าเป็นช่องที่จะพาทุกท่านไปรับฟังเรื่องราวของคดีลึกลับคดีสะเทือนขวัญเหตุการณ์จริงที่ชวนให้หัวใจเต้นแรงและชวนขนลุกไม่แพ้ไปจากเรื่องผีเลยล่ะครับซึ่งถ้าหากชาวเล่าไปหลอนไปท่านใดที่มีความชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากเข้าไปรับชมผลงานของน้องๆกันได้เลยนะครับโดยผมจะแปะลิงก์ช่องเอาไว้ที่ใต้คลิปและถ้าหากว่าชอบหรือถูกใจคอนเทนต์ของช่องสัพพาเรื่องเล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของทีมงานผมด้วยนะครับ